สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้พามางมหอยครับผม งมหอย เป็นหอยจูบหรือว่าหอยขม เพิ่นเอิ้นหอยขมบ่พ่อ
เนี่ย
นั่นล่ะ
หอยขมแต่บ่ขม
บ้าน อยู่นี่เพิ่นเอิ้นหอยจูบว่าซั่นนะครับ เอ้า ได้แล้วบ่พ่อ
เย้
เอ้าคือเร็วแท้ โว้นี่ดิ ข้าวเดียว ได้หาหกหน่วย
น้ำมันใสๆจับเอาเลย
ธรรมชาติบ้านเฮาครับผม
หน่วยปิ่ง
โอ้ ใหญ่ๆงามๆเลย นี่
เอาหน่วยหน่อยไปน้ำปล่อย
เอาไปเลี้ยงบ่
กำเอา
งมน้ำ ห้องนะครับ น้ำคลอง นี่ มันหาง่ายอยู่พอ
กำเข้ามา ไปเลือกเอาบัด
เอา โอ้
หาง่ายๆหนึ่ง
ข้าวเดียว
อ้วนดีพร้อมเด้ฝา
อีสานบ้านเรายังอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ บักหอย หอยขมนะครับ เอาไปตัดก้นออกกะออมครับบาดนี้ ไปแช่น้ำไว้ก่อน
ใส่ผักอีเลิศสุดยอด
ออมใส่ผักอีเลิศเนาะโอ้ย
ต้นไหนงาม
แต่ว่า ต้มกินกับ ตำบักหุ่งก็ได้แต่ว่ามันขี้คร้านจิ้มมันหน่วยน้อย
อย่าเอาหน่วยหน่อยแต่เนาะเอาตัวหน่วยใหญ่
นี่
สิ มันมีไข่
เดี๋ยวไล่ให้
ยำไข่เพิ่นกรุบๆเลยนะครับ
เอาหน่วยหน่อยไปปล่อยน้ำ
เจอเหมือนกัน
แดดลมลมตก แต่ก็เวลาเที่ยงครับตอนนี้ ฟ้าครึมๆ ใช่พอ
เดี๋ยวนี้ได้
เอา
ลูกเล็ก
หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ หมู่กำลังสีใหญ่ก็มี แต่ว่าก็ อ้วนแน่เนาะพ่อเนาะ
อ้วนมันอ้วนนะ
พี่เต้นี่
โอ้กินมันหลาย
น้องธันวาก็ได้ อันนี้หน่วยน้อย
นี่
ระวังเบ็ดเพิ่นเด้อน่ะ
เบิ่งเบิ่ง
ปาด
เต็มกำมืออะหยะ
เอาบาดมือแล้วบ่ นี่
โอ้ย
งุ้มข้าวเดียว โอ้
เลือดแตก
ย
หน่อยหน่อย
ข้าวเดียวครับผมนี่ นี่ ขนาดหาน้ำธรรมชาติเฮานะครับ
เงา
บ่ได้ซื้อเพิ่นกิน แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดนะครับ อิหยังล่ะบาด
หอย
โอ้ย
งมหอยให้หอยบาดเจ้าของ มันมีเปลือกหอยเชอรี่
หอยตาย
คันหอยเชอรี่นั่นบาดเร็วคัก
มันเปลือกมันตาย
น้ำหองเฮา ปลาหลายนะครับ
หน่วยใหญ่ก็มี
พู้นนะ หอยเชอรี่
เชอรี่ก็เอา
มีติ
สิได้พอออมล่ะตัวนี่ข้าวเดียว
บ่ยากแนวกิน
คิดว่าสิเอาเต็มเข่งพู้นเด้มื้อนี้ เนาะ แม่นบ่ล่ะ
อ้าว
<laughs> สิเอาเต็มเข่ง
นี่โอ้ย
อู้ แต่งามๆเนาะ
ไงก็ปุ่มมือเด้
พู้นน่ะ
โอ้ยรีบดำเว้ย
จะหาเหมือนกัน
อย่าลงน้ำเด้ออย่าลงน้ำ หัวสิจุ่มลงน้ำ
กลึบ
นี่
มาฟัง
หม้องนี้มันเป็นหม้องย่างข้ามนะครับมันก็ตื้น เนี่ยพอลงงุมได้ น้ำเพียงขาเพียงเข่านี่
อันนี้หน่วยบ่ใหญ่
หน่วยบ่ใหญ่บ่ทางนั้น
พอดีพอดี
ปลาซิวก็หลายเด้อครับนี่ปลาซิวนี่
ใหญ่ บ่ใหญ่มันก็อ้วนอยู่ แต่มันอ้วนดี
เอา เบิ่งรอบนี้สิได้เต็มกำมือบ่
หน่อยทั้งไง
ฟังนี่รุ่นแห้งได้นี่ฟังนี่ เอามาแล้ว โอ้
หน่อยไง
มันเป็น10หน่วยพุ่นบ่นี่ พุ่นนะ เอามาเทื่อละกำเทื่อละกำ
น้ำลึกอ้วนลงบ่ได้น้ำลึก อ้วนอยากลงน้ำเพราะแห้งล่ะ
มันเลิก
อยากลงน้ำบ่
จะหาย
อยากหาหอย ลงบ่ได้แล้วลอยน้ำบ่เป็น ลอยน้ำเป็นอยู่บ่
ลอยน้ำบ่จมหัว
<laughs>
หลุด
อ้วนหลายลอยน้ำบ่จมบ่ กินเป็นอยู่บ่นี่บักหอย ฮะ กินแนวไหน นี่โอ้ข้าวเดียว ไปข้าวเดียวได้เต็มกำมือกลับมา นั่งงุ่มเท่าละมอง
อ๋อมันคือละหมองกันแหล้ว
มองเดียวได้เต็มกำมือครับผม อีสานบ้านเฮา
อันนี้เลิกแล้วสั้น
หาอาหาร ไปนี่ก็ไปแช่น้ำไว้คือเก่าให้มัน
ทันแล้ว
ขี้ออกเนาะ มันขี้ตมออกนะครับขี้ตมมันเปื่อยออก แล้วก็ล้าง ตัดก้นอ้อมนะครับบัดนี้
อ้อมให้อ้วน
อ้อมใส่ผักอีเลือดบาดนี้
อ้วนกินเป็นอยู่บ่
เป็น
มองสั้นลงไปลึกๆน่ะมัน อยู่เป็นกอดเลย
ใส่
เน่าบ่เน่าบ่เน่าแต่ โอ้ยตาย
นี่ มันก็อ้วนแน่อยู่ตัวล่ะ
อ้วนนะฝาหน่อยๆตัวใหญ่ๆ
โอ้
ได้ต่อ
หอยเชอรี่ยังบ่อ้วนเท่อได้นี่ ปุ่นเลิกลงไปเรื่อยแล้ว ฟังทางนั้นเด้พ่อ ฟังพุ่น
เดี๋ยวไปหาฟังหน่อย ฟังนี้ก่อน เอา
โอ้ ตัวอ้วนขนาด ใหญ่ๆเลย นี่ครับ หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆโอ้ท่านบ่ปูนน่ะ ไหนหายขึ้นเบิ่ง นี่เต็มมือเลยแบมือออก
ลุงได้อีกแล้วไปไง
เต็มกำมือเลย หน่วยเดียว ใหญ่แห้งปูนน่ะใหญ่กว่าหมู่เลย
ห้องนี้ว่าได้ท่านได้งุ้มเบิ่งเลย
อู้คุณไอเต้ตัวหนึ่ง
ยังพอได้
ห้องนี้อาจสิมีหลายอยู่
กินได้อยากอยู่นะครับ นำ
บ่ได้งุ้มเบิ่ง
ไอเต้
บ้านเฮาก็ได้ ฮะ
คุณตัวหนึ่ง
นั่นละมันไกล เอาบ่ได้
เอามาได้
นี่
นี่
ใส่มาแทกกันกับของ อันนี้เบิ่ง พูนน่ะ
ของลุงมันฝาแฝดมันใหญ่กว่าน่ะ
นั่น
มันบ่ ฝาแฝด
<laughs>
ตัวน้อย
พูนพ่อหน่วยหนึ่ง
ใจ
คุณด้วยหนึ่งคุณ
พูน
โอ้พี่แม่เห็นหอย หอย
หอยบ่
เก่งวัดที่
หอยอีหลี
หอยจุบหอยจุบ
ใส่
หอยจุบ กำลงขึ้นมาเลย
โอ้ย นี่
เอ้ย
เนี่ยเห็นโตเลยเนาะพูนพ่ออุ้ย
น้ำมันใส
น้ำใหม่นะไหม
ใหม่มันอ้วนอยู่บ่
จัก
มันไม่เตะต้น
เดี๋ยวตีแห้งบ่ได้มันสิขูลงไป
นั่น
อันนี้ใหม่มันบ่อ้วนเด้
เอางูเบิ่ง
คืออยู่ขี้ดิน มันอีหลีได้บ่ล่ะบัด
มันเห็นหน่วยหนึ่งเห็นหน่วยอยู่พุ่น
ก็จังว่ามีตีนเหยียบอยู่นี่ ได้หยังขึ้นมาแน่นี่
ในแต่ขี้ดินบ่บาดนี่
มันหกไหม มันก็ได้อยู่เด้ล่ะนี่ อุ้ยโลนจ่อย
เอา
นั่น โอ้ยบ่อึดบ่อยาก
หน่วยโทหน่วยสีทอง
พอได้อยู่ได้กินเนาะบ้านเฮาก็ได้ บ่อึดบ่อยากครับ
ขันมันหาว่า คันอยู่บ้านก็ซื้อเขาเอา ไปทางพี่บัด
ซื้อแต่ หมูไก่เท่านั้นล่ะ นั่น ว่าแต่ลงเอามือซาวเบิ่งก็ได้โลด
ถือเวทระบาด
เอา เด็ดไผดอกใส่ปะกู
แต่หน่วยมันงามเลย พอดีเลย
เนาะ โอ้ย คือเห็นออมใจ ผักอีเลิศเด้บัดนี้ ผักอีเลิศอันภาษาอันไทยเพิ่นเอิ้นอิหยังก็พอ
ใบชะพู
ใบชะพูว่าซั่น โอ้ อยู่นี่เพิ่นเอิ้นแต่ผักอีเลิศ
กำนัวหนึ่งกำ
นั่น เบิ่งติล่ะ กำขึ้นมาอู้ยตัวนี้ ไส
ตัวนี้เป้งเลย
พูดน่ะ ซ้ำสองนิ้วเลยครับ
ใหญ่แฮง
เป้งเลย
เอ้ยพุ่น เบิ่งข้าวเดียวเด้นี่
จากธรรมชาติจากธรรมชาติ
น่ะ
แต่หน่วยมันงาม นั่นนั่น อุ้ยยกไว้อ้วน นี่หยังลี่
หอยหอย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยบักอ้วน
ใส่ อุ้ยอ้วนพร้อมนะตัวนี้เบิ่งฝาปิดบ่ลงเลยครับนี่ นี่บาด
อุ้ยหน่วยหนึ่ง
เอา <laughs> ถือลุงคนตัวละบาดนี่
โมเมนก้อนหิน
นี่
นี่นี่นี่เห็นว่านี่หน่วยใหญ่ๆนี่นี่ แต่มันจับอยู่ใหม่มันบ่อ้วนนี่
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
นี่
มันยังลอยอยู่เนาะหอยกระไดมันบ่ทันลง
มันโฮมเด้
นี่เต้นี่ต้นนี่
คันตึกแดดแน่มันก็ลงบาดนี้
มันมีหม่องเกาะ
พุ่นไปเอาอันเขียงมา
นี่เจ้
เป็นไดทาง ตะเกาว่า ทางนี้นะ
แต่มาใส่เบ็ดอยู่ได้ละพอ
คนใส่ดู
บ่
ว่า
เตะ
เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
นั่นล่ะ เอา
อุ้มได้ทุกบาท
ว่าแต่เช้ามือลงเนาะ
เดี๋ยวจะเจ้ามือลงใส่ลวดไป
ปุ่นนะ โอ้ย บ่อึด เทิงบักหอย
สิพอได้พอถึงอยู่
เทิงกะปูเทิงปลา นอกจากปีใดสิแล้งคักๆพุ่นนะครับจั่งสิบ่มีกินอีหลี
แนมเห็นแล้วงาม
ปีว่างหั้นนี่แล้งคัก พอปีนี้มาฝนดี
ได้บ่ ได้บ่
บ่อึดครับบัดนี้แนวกิน ถึงสิแล้งมันก็บ่ดับคือเก่า ปีต่อมามันก็มีอีก นี่
ซาวลงก็ได้เลย
นี่ครับผม หลังจากงม จากหัน เห็นบ่ขอนขาวๆน่ะ นะครับมาฮอดนี่ ในอ้อมในพ่ออ้อมอ้อมใหญ่หนึ่งพุ่นล่ะ ในถึงบักหอยเชอรี่นะครับ หอยเชอรี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ นำ ธรรมชาติเฮา ตัวอ้วนๆนะครับมึง
ตามมือลง
พุ่นนะ มาแต่เช้ามือลงกะ ได้โลดนะครับ
ตัวใหญ่ๆ สี่ตัวใหญ่ๆ
คุณนะ ตัดก้นออก อ้อมบานนี่เฮ้ยสุดยอด เมนูอ่อมหอย
ตัวน้อยๆก็เอาไปปล่อยไว้ล่องมะพร้าว
น้องบักพร้าวก็โอ้หอยหลายแล้วนะครับทั้งเชอรี่ทั้งอันนี้
นี่เชอรี่ก็เอาไปปล่อยที่หน่วยใหญ่
หน่วยใหญ่เนาะ
บ่ได้เอามากิน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับพามาหาอยู่หากิน ตามธรรมชาติเฮา ธรรมชาติบ้านเฮา อุดมสมบูรณ์คือเก่านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปพ้อกันใหม่ครับผม น้องธันวา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ